เกิดอะไรขึ้นกับ account นี้ account นี้นะครับผมมีคนแท็กกันมาเยอะมาก เดี๋ยวลองไปดูสักคลิปก่อนครับ โอเคครับ ซึ่ง account นี้นะครับผมมีทั้งหมดด้วยกัน 6 คลิป ซึ่งทุกคลิปจะทำมือแบบนี้ครับ สัญลักษณ์มือตัวนี้นะครับผมเป็นสัญลักษณ์มือขอความช่วยเหลือ มาจำแล้วเอาไปใช้ได้นะ กลับมาที่ account นี้ครับผม มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกคนดูจากคลิปก็คงจะรู้ว่าเขาขอความช่วยเหลือนะครับ เพราะว่ามีคลิปหนึ่งของเขาที่มีโทรศัพท์วางอยู่ตรงนี้แล้วเขียนคำว่า help ไว้ หมายความว่าแบบช่วยด้วยอะไรแบบเนี้ย กันบอกเลยว่าการหาข้อมูลเกี่ยวกับ account นี้ไม่ได้เลย เพราะว่าเขาไม่ทิ้งอะไรไว้สักอย่าง แต่กันคาดว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งครับทุกคน เป็นการทำคลิปเพื่อเรียกกระแสอะไรแบบเนี้ย อันนี้ความคิดเห็นกันนะ ทุกคนจะคิดยังไง แล้วแต่ทุกคน เพราะว่าหนึ่งคือเขาเอาคลิปมาโพสต์ TikTok ตั้ง 6 คลิป ถ้าเขาต้องการขอความช่วยเหลือจริงเขาโทรหาแบบฮอตไลน์ดีกว่า โทรหาตำรวจอะไรแบบเนี้ย เพราะเขามีโทรศัพท์อยู่ในมืออยู่แล้วทุกคนเขาโพสต์ TikTok ได้อะดังนั้นการกดโทรน่าจะจิ๋วๆและที่สำคัญเขาก็มีมือถืออีกเครื่องครับผม แถมเครื่องนี้มีสัญญาณด้วย ถ้าไปดูคลิปจะเห็นขีดสัญญาณอยู่ ถ้ามือถือมีสัญญาณทำไมไม่โทรไปดีกว่า และที่สำคัญ คุณเอามาโพสต์ TikTok แบบนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ปลอดภัยจริงๆแล้วมาโพสต์ TikTok แบบเนี้ยถ้าไม่มีคนดูเลยเนี่ยใครจะช่วยคุณได้ แล้วที่สำคัญไม่ทิ้งอะไรให้ตามรอยได้สักอย่าง แล้วจะช่วยถูกหรือเปล่า ดังนั้นเรื่องทั้งหมดนี่กันว่าแบบแค่คลิปสร้างกระแสครับทุกคนคลิปเรียกกระแสเฉยไม่มีอะไรเลยย้ำอีกครั้งว่าความคิดเห็นของกันครับเพราะกันก็ไปค้นต่อไม่ได้เพราะว่ามีแค่นี้จริงๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็เม้นกันบอกเม้นบอกกันไม่ใช่เม้นกันบอก